ความเงียบสงัดของห้วงอวกาศเหนือพื้นโลกที่ระดับความสูง
We have an unidentified contact at grid reference G three.
ห้า ร้อยกิโลเมตร ไม่ ได้เป็นสัญลักษณ์ของความสงบสุขอีกต่อไป
Alert all stations.
แต่มันได้กลายเป็นสมรภูมิใหม่ที่อันตรายและเงียบเชียบที่สุดเท่าที่มนุษยชาติเคยรู้จัก ในขณะที่ประชาชนคนไทยเบื้องล่างกำลังใช้ชีวิตตามปกติ โดยหารู้ไม่ว่าเหนือศีรษะของพวกเขาขึ้นไปบนท้องฟ้าสีคราม มีมัจจุราชสีเงินขนาดมหึมากำลังลอยลำอยู่อย่างเงียบเชียบ วงโคจรของดาวเทียมปริศนาที่จีนส่งขึ้นไปเมื่อสัปดาห์ ก่อนภายใต้ชื่อ
The reactor is active, core temperature twelve hundred Kelvin.
ภารกิจสำรวจสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อม หรือเทียนกวงลบหนึ่ง
Power levels are critical, and the orbit is unstable.
เ ทียนกวางหนึ่ง ได้เริ่มแสดงพฤติกรรมที่ผิดปกติและคุกคามอย่างชัดเจน ข้อมูลจากสถานีเรดาร์ตรวจการอวกาศดอยอินทนนท์ของกองทัพอากาศไทย และข้อมูลเชิงลึกที่ได้รับจากการแลกเปลี่ยนกับกองบัญชาการยุทธการอวกาศสหรัฐ Space Com ยืนยันตรงกันว่ามันไม่ใช่ดาวเทียมพลเรือน แต่มันคือแพลตฟอร์มอาวุธเลเซอร์พลังงานสูง High Energy Laser Platform ที่ติด ตั้งระบบเล็งเป้าความแม่นยำ
A map transforms into a shot of Takhli,
ระดับนาโนเมตร และแหล่ง พลังงานนิวเคลียร์ขนาดเล็กเพื่อหล่อเลี้ยงลำแสง
Royal Thai Air Force Base. An aerial view reveals F six.
มรณะ สิ่งที่ทำให้เลือดในกายของนายทหารยุทธการอวกาศไทยเย็นเฉียบ ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีของมัน แต่คือพฤติกรรมการโคจรของมันที่จู่ๆ ก็ทำการปรับลดระดับความสูง Orbital Decay Maneuver และเปลี่ยนระนาบวงโคจรให้มาหยุดนิ่งจ่ออยู่เหนือคาบสมุทรอินโดจีน หรือที่เรียกว่าวงโคจรค้างฟ้าเทียม Geosynchronous Loiter เหนือน่านฟ้าไทยอย่างจงใจ นี่คือการจ่อปืนที่หัวเราจากระยะไกลที่ไม่มีใครเอื้อมถึง เป็นการข่มขู่ที่ไร้เสียงแต่ดังก้องที่สุดในประวัติศาสตร์ความมั่นคงของชาติเป้าหมายของเทียนกวงลบหนึ่งไม่ใช่
Core is breaching. We have to evacuate immediately.
เมืองหลวงหรือยาน
Systems failing across the board.
ธุรกิจแต่มันล็อกเป้าไปที่จุดยุทธศาสตร์ทางทหารที่สำคัญที่สุดของเรา ฐานทัพเรือสัตหีบ ซึ่งเป็นที่ตั้งของเรือหลวงจักรีนเบศรและกองเรือดำน้ำ ฐานทัพอากาศตาคลีที่เป็นรังของ ฝูงบินเอฟ
What is the status of the inbound alert?
สิบหก และศูนย์บัญชาการกองทัพไทยที่แจ้งวัฒนะการที่
We are tracking multiple hostile signatures, sir.
ดาวเทียมข้าศึกสามารถชี้เป้า Laser Pointing ลงมายังพิกัดเหล่านี้ได้ หมายความว่าพวกเขาสามารถเผาผลาญยุทโธปกรณ์ราคาแพงระยับของเรา ให้กลายเป็นเศษเหล็กเหลวได้ภายในเสี้ยววินาที โดยที่เราไม่มีโอกาสได้ยินเสียงปืนหรือเห็นจรวดพุ่งเข้ามา เลเซอร์ความเข้มข้นสูงระดับเมกะวัตต์สามารถเจาะทะลุเกราะเรือรบ เผาไหม้ถังน้ำมันเชื้อเพลิงของเครื่องบิน หรือทำลายระบบอิเล็กทรอนิกส์ของศูนย์บัญชาการได้ทันที นี่คือยุทธวิธี ตัดหัวและทำลายแขนขา Decapitation Strike ที่จีนวางแผนไว้ เพื่อทำให้กองทัพไทยเป็นอัมพาตก่อนที่กระสุนนัดแรกจะถูกยิงที่ชายแดน ความหยิ่งผยองของมหาอำนาจที่คิดว่าจะใช้เทคโนโลยี อวกาศมากดขี่ชาติที่เล็กกว่า เป็นสิ่งที่ทหารไทยยอมรับไม่ได้ เราถูกสอนมาว่าน่านฟ้าไทยเป็นเขตหวงห้าม แต่บัดนี้พวกมันกล้าล่วงล้ำขึ้นไปเหนือเพดานบินปกติ เพื่ออาศัยช่องโหว่ทางกฎหมายและเทคโนโลยีมาข่มเหงเรา บรรยากาศภายในศูนย์ยุทธการอวกาศ Space Operation Center เอส โอ ซี ของกองทัพอากาศไทย เต็มไปด้วยความตึงเครียดที่กดทับลงบนบ่าของเจ้าหน้าที่ทุกคน แสงไฟจากหน้าจอมอนิเตอร์นับร้อยสะท้อนใบหน้าที่เคร่งเครียด เส้นกราฟิกสีแดงแสดงวิธีโคจรของดาวเทียมจีนที่กำลังเคลื่อนตัวผ่านจุดเซนิตหรือจุดกึ่งกลางศีรษะเหนือฐานทัพเรือสัตหีบ ตรวจพบการสะสมพลังงานความร้อนที่ส่วนหัวของดาวเทียมข้าศึก ย้ำ ตรวจพบ thermal bloom มันกำลังชาร์จเลเซอร์ เสียงรายงานของเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังดังขึ้น ทำลายความเงียบ สัญญาณเตือนภัยระดับวิกฤตดังระงม จีนไม่ได้แค่ขู่ แต่พวกเขากำลังขึ้นนกปืนเลเซอร์แล้ว การสะสมความร้อนบ่งบอกว่าระบบคาปาซิเตอร์กำลังดึงพลังงานจากเตาปฏิกรณ์เพื่อเตรียมปล่อยลำแสงทำลายล้าง เรามีเวลาไม่กี่นาทีหรืออาจจะกี่วินาทีก่อนที่ลำแสงแรกจะถูกยิงลงมา การป้องกันแบบ Passive Defense อย่างการสร้างควันพราง หรือการใช้กระจกสะท้อนแสง เป็นเพียงเรื่องตลกในหน้านิยายไซไฟ เมื่อเจอกับเลเซอร์ระดับการทหารที่ปรับค่าความยาวคลื่นได้ Adaptive Optics สิ่งเดียวที่จะหยุดยั้งภัยคุกคามนี้ได้คือ การทำลายต้นตอของมันให้สิ้นซาก เปิดใช้งานโครงการนภาสุรา Project นภาสุรา เดี๋ยวนี้คำสั่งลับสุดยอด ถูกถ่ายทอดจากผู้บัญชาการทหารสูงสุด โครงการนี้คือไพ่ตายใบสุดท้ายที่กองทัพไทยแอบซุ่มพัฒนาอย่างเงียบเชียบ ร่วมกับพันธมิตรตะวันตกมายาวนาน เพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์เช่นนี้โดยเฉพาะ เราไม่ได้มีแค่บั้งไฟหรือจรวดพื้นๆ แต่เรามีระบบขีปนาวุธต่อต้านดาวเทียม Anti-Satellite Weapon เอ เอส เอ ที แบบยิงจากพื้นสู่อวกาศ Direct Ascent ที่ถูกดัดแปลงมาจากจรวดวิจัยชั้นบรรยากาศ และเทคโนโลยีสกัดกั้นขีปนาวุธจรวด เอ เอส รุ่นนภาลบหนึ่งนภาหนึ่ง ถูกซ่อนพรางอยู่ในรถฐานยิงเคลื่อนที่ เทล กลางหุบเขาลึกในจังหวัดเพชรบูรณ์ เพื่อหลบหลีกการตรวจจับจากสายตาของดาวเทียมจารกรรม นี่คือการเดิมพันด้วยชะตาของชาติ หากเรายิงพลาด จีนจะตอบโต้ด้วยความรุนแรงที่ไม่อาจจินตนาการได้ แต่หากเราไม่ยิง เราก็จะถูกเผาให้ตายทั้งเป็น ขั้นตอนการเตรียมยิงจรวดนภาลบหนึ่งเป็นไปอย่างแข่งกับเวลาและสงครามประสาท จีนรู้ดีว่าเรามีความเคลื่อนไหว หน่วยสงครามไซเบอร์ของจีน เริ่มระดมยิงสัญญาณรบกวน และมัลแวร์เข้าใส่ระบบควบคุมการยิงของเราเพื่อทำให้เราตาบอด หน้าจอเรดาร์ติดตามเป้าหมายเริ่มสั่นไหว และเต็มไปด้วยสัญญาณลวง Ghost Targets นี่คือสงครามอิเล็กทรอนิกส์เต็มรูปแบบที่มุ่งหวัง จะตัดการเชื่อมต่อระหว่างฐานยิงกับศูนย์บัญชาการ วิศวกรซอฟต์แวร์ของกองทัพไทยต้องต่อสู้กับแฮกเกอร์จีนในโลกไซเบอร์แบบวินาทีต่อวินาที การสร้างกำแพงไฟ Firewall และการเปลี่ยนรหัสความถี่ไปมาอย่างรวดเร็ว Frequency Hopping ถูกนำมาใช้เพื่อรักษาเส้นทางการสั่งการ ทหารราบที่คุ้มกันฐานยิงจรวดต้องทำงานท่ามกลางความกดดัน พวกเขามองขึ้นไปบนท้องฟ้าด้วยความหวาดระแวง ไม่รู้ว่าเลเซอร์มรณะจะฟาดลงมาใส่หัวพวกเขาเมื่อไหร่ แต่ทุกคนยังคงทำหน้าที่อย่างแข็งขัน มือที่จับประแจและปุ่มควบคุมสั่นเท้า ด้วยความโกรธไม่ใช่ความกลัว ระบบนำวิถีพร้อม จรวดเชื้อเพลิงแข็งสถานะเสถียร เป้าหมายล็อกสมบูรณ์ เสียงขานรับขั้นตอนสุดท้ายดังขึ้น รถฐานยิงขนาดยักษ์ยกตัวจรวดสีดำทึบขึ้นสู่แนวตั้ง ปลายหัวรบของมันชี้ตรงไปยังจุดพิกัดในอวกาศที่ว่างเปล่าในสายตาคนธรรมดา แต่เต็มไปด้วยอันตรายในสายตาของเรดาร์ นี่ไม่ใช่การยิงเพื่อการศึกษาหรือการทดลองทางวิทยาศาสตร์ แต่มันคือการยิงเพื่อฆ่า Hit to Kill เป้าหมายของเราคือการส่งหัวรบจลนศาสตร์ Kinetic Kill Vehicle เค เค วี พุ่งเข้าชนดาวเทียมข้าศึกด้วยความเร็วเหนือ เสียงกว่า ยี่สิบ มัคแรงปะทะจากการชน จะเปลี่ยนดาวเทียมราคาพันล้านดอลลาร์ให้กลายเป็นเศษฝุ่นในพริบตา นี่คือวิธีการเดียวที่จะหยุดยั้งปีศาจเลเซอร์ได้ รัฐบาลไทยตัดสินใจแล้วว่า เรายอมถูกประณามเรื่องขยะอวกาศ ดีกว่ายอมให้คนไทยต้องตายตาย เงาของอาวุธข้าศึก วินาทีที่นิ้วของผู้บัญชาการกดปุ่มยิง เป็นวินาทีที่แผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่น เปลวไฟสีส้มแดงพวยพุ่งออกจากท้ายจรวดนภาลบหนึ่งดันตัวมันให้ลอยขึ้นจากพื้นดินอย่างช้าๆ ก่อนจะเร่งความเร็วพุ่งทะยานแหวกอากาศขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืน ทิ้งรอยควันสีขาวเป็นทางยาวพาดผ่านดวงดาว
Violently collides with the center of the Tiangong one satellite,
เสียงคำรามของจรวดดังกล่าวราวกับเสียงตะโกนของบรรพ
causing a silent, dazzling flash and an intense shockwave.
ชนที่บอกว่าอย่าให้ใครมาหยาม จรวดพุ่งทะลุชั้นเมฆและชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์ขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งโลกเบื้องล่างไว้ข้างหลังมุ่งหน้าสู่แดนประหารในอวกาศ จีนตรวจจับการยิงของเราได้ทันที ดาวเทียม เทียนกวงลบหนึ่งเริ่มทำการหันเลนส์เลเซอร์จากเป้าหมายภาคพื้นดินมาที่ตัวจรวดของเราแทน เพื่อหวังจะเผาทำลายจรวดก่อนที่จะถึงตัว นี่คือการดวลกันระหว่างแสงกับความเร็ว ใครเร็วกว่าใครแม่นกว่า คือผู้รอดชีวิต ในห้องศูนย์ยุทธการ ทุกสายตาจับจ้องไปที่หน้าจอโทมาส telemetry ที่แสดงสถานะของจรวด ตัวเลขความเร็วและความสูงพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง หัวใจของทุกคนเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมานอกอก เรากำลังจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ หรือไม่ก็กำลังจะเผชิญกับหายนะครั้งใหญ่ที่สุด การต่อสู้ครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นบนดินหรือในน้ำ แต่มันเกิดขึ้นในพรมแดนสุดท้ายที่มนุษย์เพิ่งจะเอื้อมถึง และไทยกำลังประกาศตัวว่าเป็นผู้เล่นที่ไม่ยอมเป็นเบี้ยล่างในสมรภูมินี้อีกต่อ
Warning.
ไป
Multiple inbound threats detected.
วินาทีที่จรวดนภาลบ หนึ่ง
Priority targets, Fetchabun and Doi Inthanon.
ทะลุผ่านชั้นบรรยากาศที่ความสูง หนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือเส้นคาหมานลายเข้าสู่ความเวิ้งว้างของอวกาศ เป็นช่วงเวลาที่เปราะบางที่สุดและอันตรายที่สุด เปลือกหุ้มส่วนหัวรบ เฟริง ถูกสลัดออกเพื่อเปิดตาสัญญาณอินฟราเรดของหัวรบพิฆาตกิววีฮิปให้ทำงาน แต่ในขณะเดียวกัน มันก็เปิดเผยตัวตนต่อสายตามัจจุราชของดาวเทียม เทียนกวงลบหนึ่งทันที เซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนบนดาวเทียมจีน จับสัญญาณจรวดของเราได้แม่นยำราวจับวาง ระบบปัญญาประดิษฐ์บนดาวเทียม คำนวณวิถีโคจรและสั่งยิงลำแสงเลเซอร์พลังงานสูงเฮลสวนลงมาทันทีด้วยความเร็วแสง ในอวกาศที่ไร้อากาศ เรามองไม่เห็นลำแสงเลเซอร์เหมือนในภาพยนตร์ไซไฟ แต่สิ่งที่ปรากฏบนจอโทมาสคืออุณหภูมิที่ผิวเคลือบของหัวรบพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนน่าตกใจ เลเซอร์กำลังเผาไหม้เกราะป้องกันความร้อน Ablative Shielding ที่เราเคลือบไว้หนาเป็นพิเศษ วัสดุคอมโพสิตเริ่มระเหิดกลายเป็นไอพวยพุ่งออกมาเหมือนหางคอมเมตเพื่อพาความร้อนออกไปจากตัวจรวด นี่คือเกราะกำบังด่านแรกที่เราเตรียมไว้เพื่อซื้อเวลาเพียงไม่กี่วินาที อุณหภูมิผิวหัวรบพุ่งแตะ สองพัน องศาเซลเซียส เพราะระเหิดกำลังจะหมดสภาพ เสียงแจ้งเตือนจากเจ้าหน้าที่ควบคุมภารกิจเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก หากเลเซอร์เจาะทะลุเกราะชั้นนี้ไปได้ มันจะเผาไหม้ระบบอิเล็กทรอนิกส์นำวิถีภายใน และทำให้จรวดกลายเป็นเศษเหล็กไร้ค่า แต่เราไม่ได้โง่ที่จะบินเข้าไปตรงๆให้มันเผาเล่น ระบบควบคุมการบินของนภาลบหนึ่งเริ่มต้นยุทธวิธีหลบหลีกแบบ Barbecue Roll หรือการหมุนควงสว่านด้วยความเร็วสูง เพื่อกระจายความร้อนจากเลเซอร์ ไม่ให้จี้จุดใดจุดหนึ่งนานเกินไป ตัวจรวดหมุนติ้วเหมือนลูกข่างกลางอวกาศ ทำให้ลำแสงเลเซอร์ไม่สามารถเจาะทะลุจุดเดียวได้ เป็นการเต้นรำกับความตาย ที่ต้องอาศัยการคำนวณทางฟิสิกส์ที่แม่นยำระดับทศนิยม พลังงานจากแบตเตอรี่นิวเคลียร์ของดาวเทียมจีน เริ่มลดลงจากการยิงต่อเนื่อง ความร้อนสะสม
Copy.
ในตัวดาวเทียมเองก็เริ่มสูงขึ้นจนระบบหล่อเย็นทำงานหนักนี่คือจุดอ่อนของอาวุธเลเซอร์
Keeping terrain following radar engaged. Moving to waypoint zero two.
มันยิงต่อเนื่องได้ไม่นาน และเรากำลังเดิมพันว่าเกราะของเราจะทนทานกว่าความอึดของมัน เมื่อระยะห่างหดสั้นลงเหลือเพียง ห้าสิบ กิโลเมตร หัวรบนภาลบหนึ่งงัดไม้ตายก้นหีบออกมาใช้ ฝาครอบด้านข้างตัวจรวดเปิดออก ปล่อยทุ่นลวงเป้า Decoys ที่ทำจากวัสดุไมล่าไมลาเคลือบโลหะนับสิบชิ้น พองตัวออกเป็นลูกบอลขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างคล้ายหัวรบจริง ทุ่นเหล่านี้ลอยเคว้งคว้างกระจายตัวออกไปรอบทิศทาง สร้างเป้าลวงสัญญาณเรดาร์และอินฟราเรดเต็มท้องฟ้า ระบบล็อกเป้าของเทียนกวงลบหนึ่งเกิดความสับสนชั่วขณะ มันไม่สามารถแยกแยะได้ว่าอันไหนคือหัวรบจริง อันไหนคือลูกโป่ง เลเซอร์เริ่มยิงกราดไปมาอย่างสเปะสปะ เผาทำลายลูกโป่งไมล่าจนระเบิดไปทีละลูก เปิดช่องว่างแห่งโอกาสเพียงเสี้ยววินาทีให้หัวรบสังหารตัวจริง Kinetic Kill Vehicle เค เค วี แยกตัวออกจากท่อนจรวดหลัก Shutterstock เค เค วี แยกตัวสมบูรณ์ ระบบขับดันดักทำงาน ล็อกเป้าหมาย เจอแล้ว หัวรบ เค เค วี ขนาดเท่าตู้เย็นขนาดเล็กที่ไม่มีระเบิดบรรจุอยู่เลย แต่เต็มไปด้วยเชื้อเพลิงขับดันและเซ็นเซอร์อินฟราเรด ได้จุดระเบิดเครื่องยนต์ปรับทิศทาง Divert and Attitude Control System เพื่อพุ่งเข้าหาดาวเทียมจีนด้วยความเร็วสัมพัทธ์กว่า สิบห้า กิโลเมตรต่อวินาที ในความเร็วระดับนี้ พลังงานจลน Kinetic Energy จากการชนเพียงอย่างเดียว ก็มีอานุภาพรุนแรงกว่าระเบิด ที เอ็น ที หลายตัน ดาวเทียมจีนพยายามจะหันเลนส์เลเซอร์กลับมาที่หัวรบจริง แต่ด้วยโมเมนตัมมหาศาล และความเร็วที่เกินกว่าระบบติดตามจะไล่ทัน
Yes, the downlink is completely saturated.
มันสายเกินไปแล้ว
We've lost contact.
มัจจุราชสีเงินพุ่งเข้า กระแทกใจกลางดาวเทียม
I repeat, we have a catastrophic failure on the main channel.
เทีย นกวง ลบหนึ่ง อย่างจัง อ้างอิงภาพจินตนาการ การระเบิดในอวกาศจะไม่มีเปลวไฟลุกโชนเหมือนบนโลก แต่จะเป็นการแตกกระจายของวัสดุ ภาพที่ปรากฏบนจอมอนิเตอร์ของศูนย์ยุทธการอวกาศไทย คือการหายไปของสัญญาณดาวเทียมจีน ตามมาด้วยการปรากฏขึ้นของกลุ่มเศษซากวัตถุ debris cloud นับหมื่นชิ้นที่กระจายตัวออกเหมือนดอกไม้ไฟที่เงียบงัน การปะทะกันที่ความเร็วสูงทำให้ดาวเทียมยักษ์แตกสลาย กลายเป็นฝุ่นผง และชิ้นส่วนโลหะร้อนจัด ดาวเทียมสอดแนม เลเซอร์ที่เคยลอยเด่น
Too many overlapping signals.
เป็นสง่าข่มขู่ชาวไทย
Are these confirmed Thai aircraft?
บัดนี้กลายเป็น เพียงขยะอวกาศที่ไร้พิษ
The I F F is useless.
สงเสี
We can't distinguish them from the debris.
ยงเฮดังลั่นห้องควบคุม นายทหารทุกคนกระโดดตัวลอย กอดคอกันด้วยความดีใจน้ำตาไหลพราก เราทำสำเร็จ เราเด็ดปีกมังกรลงมาจากสวรรค์ได้แล้ว นี่คือชัยชนะทางเทคโนโลยีครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดของกองทัพไทย เป็นการพิสูจน์ว่าชาติเล็กๆ ก็สามารถต่อกรกับมหาอำนาจในอวกาศได้ หากมีความกล้าหาญและสติปัญญา แต่ความดีใจอยู่ได้เพียงไม่นาน เพราะบนพื้นโลก สงครามยังไม่จบ และมันกำลังจะรุนแรงขึ้นเป็นทวีคูณ การทำลายดาวเทียมทหารของจีน ถือเป็นการ กระทำที่รุนแรงเทียบเท่าการ
Signal clear.
จมเรือบรรทุกเครื่อง
Blue team, move up and secure the objective.
บิน รัฐบาลปักกิ่งเดือดดาลถึงขีดสุด เมื่อสูญเสียอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ราคาแพงระยับ กองทัพจรวดจีน พลาฟ ได้รับคำสั่งตอบโต้ทันทีด้วย ปฏิบัติการล้างแค้น Retaliatory Strike เป้าหมายคือฐานยิง จรวดลับในหุบเขาเพชรบูรณ์ และศูนย์ยุทธการอวกาศที่ดอยอินทนนท์ ขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียง ซี เจ หนึ่งร้อย และขีปนาวุธทิ้งตัว ดี เอฟ สิบเจ็ด Hypersonic ถูกยิงออกจากฐานทัพในจีนตอนใต้ พุ่งทะยานข้ามน่านฟ้าลาว และเวียดนามมุ่งหน้าสู่ประเทศไทยด้วยความเร็วที่เรดาร์แทบจับไม่ทัน สัญญาณเตือนภัย การโจมตีทางอากาศดังระงมไปทั่วกองทัพ
Satellite imagery confirms a Chinese I C B M launcher on the move to the western desert.
อากาศ ไทย ขีปนาวุธขาเข้า ทิศทางศูนย์สี่ห้าจำนวนมาก
This is escalating faster than anticipated.
ทุกหน่วยเตรียมรับมือ กองพันป้องกันภัยทางอากาศของไทยที่ประจำการอยู่รอบฐาน ยิงจรวดรู้ดีว่าพวกเขากำลังจะเป็นเป้าหมาย ระบบ Patriot แพ็ก สาม เอ็ม เอส อี ที่เราวางตาข่ายไว้เริ่มทำงาน เรดาร์ เอ เอ็น เอ็ม พี คิว หกสิบห้า กวาดจับเป้าหมายที่พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูง จรวดสกัดกั้นถูกยิงสวนขึ้นไปทีละลูกๆ ลากสายควันเป็นทางยาวขึ้นสู่ท้องฟ้า เพื่อปะทะกับขีปนาวุธจีน เสียงระเบิดตูมตามดังกึกก้องเหนือหุบเขา
แฟ้มลับวางบนโต๊ะเจรจา
เมื่อจรวด Patriot ทำลายขีปนาวุธร่อนของจีนได้บางส่วนแต่ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกดี
เผยภาพระบบเลเซอร์ภาคพื้นดินแบตเลอร์ของไทยที่ซ่อนบนยอดเขา
เอฟสิบเจ็ด ที่มีความเร็วสูง และบินเรี่ยยอดเขา เป็นสิ่งที่ยากจะสกัดกั้น มันพุ่งผ่านแนวป้องกันของเราเข้ามาได้ และเป้าหมายของมันคือรถฐานยิงจรวด ASAT ของเรา
This document signifies a new era of peace in the region.
ย้ายฐานยิง Move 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 ผู้บังคับกองพันตะโกนสั่งการผ่านวิทยุยุทธวิธียิงแล้วหนี
The withdrawal process has already commenced.
Shoot and Scoot ถูกนำมาใช้ทันที รถฐานยิง ที อี แอล ขนาดใหญ่รีบเก็บขาตั้งไฮดรอลิก และเคลื่อนที่ออกจากจุดยิง เดิมเข้าสู่บังเกอร์อุโมงค์ใต้ภูเขา ที่เตรียมไว้ล่วงหน้า เพียงไม่กี่วินาทีหลังจากรถคันสุดท้ายเลี้ยวเข้าปากอุโมงค์ ขีปนาวุธหัวรบระเบิดแรงสูงของจีน ก็พุ่งตกลงมาที่ฐานยิงเดิม แรงระเบิดมหาศาลเปลี่ยนยอดเขาให้กลายเป็นหลุมลึก ต้นไม้หักโค่นราบเป็นหน้ากลอง ฝุ่นควันตลบอบอวล
The alignment on the tertiary sensor is off by two degrees.
หากเราช้าไปเพียงนิดเดียว ห น่วยรบอวกาศ หน่วยแรกของไทยคงเหลือแต่ ชื่อแต่เราว่องไวกว่า
I see it. Adjusting the calibration now.
เราเตรียมแผนนี้มาเป็นปีเพื่อรับมือกับวินาทีนี้ ในขณะเดียวกัน ที่ดอยอินทนนท์ สถานีเรดาร์ของเราตกอยู่ภายใต้การโจมตีทางไซเบอร์อย่างหนักหน่วง แฮกเกอร์จีนพยายามเจาะระบบเพื่อปิดการทำงานของเรดาร์แจ้งเตือน แต่เจ้าหน้าที่ไซเบอร์ของไทยร่วมกับผู้เชี่ยวชาญจากกองทัพอวกาศสหรัฐได้สร้าง honeypot หรือกับดักหลวง เพื่อล่อให้แฮกเกอร์จีนหลงเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ปลอม ก่อนจะทำการย้อนรอย traceback และส่งไวรัสทำลายล้างกลับไปเล่นงานระบบควบคุมโดรนของจีนจนรวนเร สงครามครั้งนี้ไม่ได้รบกันแค่ด้วยจรวด แต่รบกันด้วยโค้ดคอมพิวเตอร์และความเร็วของสมอง บนน่านฟ้า เครื่องบินแจ้งเตือนภัยทางอากาศ ซาอาเบ สามร้อยสี่สิบ เอ ยู ของเรา ตรวจพบฝูงบินขับไล่ เจ สิบสี่ และ เจ สิบหก ของจีนกำลังบินละเมิดน่านฟ้าเข้ามาทางทิศเหนือ
Look at the fluctuation here at the seven marker.
เพื่อหวัง จะเข้ามาทำลาย สถานีเรดาร์ด้วยตนเอง
It confirms the target trajectory.
หลังจากขีปนาวุธพลาดเป้า
Understood.
กองทัพอากาศไทยส่งฝูงบิน
I am recording it now.
เอฟ สิบหก Viper และ Gripen ขึ้นสกัดกั้นทันที การรบทางอากาศเหนือเทือกเขาถนนธงชัยกำลังจะระเบิดขึ้น นักบินไทยรู้ดีว่าข้าศึกมีจำนวนมากกว่าและเทคโนโลยีสูสี แต่สิ่งหนึ่งที่ข้าศึกไม่มีคือความฮึกเหิม จากการที่เพิ่งเห็นดาวเทียมฝ่ายตรงข้ามถูกสอยร่วงลงมาจากฟ้า ขวัญกำลังใจของทหารไทย ตอนนี้พุ่งทะลุเพดานบิน เราพร้อมจะบวกกับทุกสิ่งที่บินเข้ามา ไม่ว่ามันจะมาจากโลกหรือมาจากอวกาศ เหตุการณ์ในคืนนี้เปลี่ยนสถานะของไทยจากผู้ถูกกระทำเป็นผู้เล่นหลักในสมรภูมิอวกาศโลก เราแสดงให้เห็นว่าเรามีความสามารถในการ ปฏิเสธการเข้าถึง
And that's when I realized I was looking at my own house on the surveillance feed.
อวกาศ Space Denial ของ มหาอำนาจเศษซากาดาวเทียม เทียนกวงลบหนึ่ง ที่กำลังเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศเป็นดาวตกหลากสีสันเหนือท้องฟ้าเอเชีย เป็นสัญลักษณ์เตือนใจว่าน่านฟ้าไทย สูงขึ้นไปจนถึงดวงดาว และใครที่คิดจะมาตั้งป้อมปืนเหนือหัวเรา จะต้องเจอกับการตอบโต้ที่คาดไม่ถึง การต่อสู้เพิ่งจะเริ่มต้นแต่ยกแรกนี้ไทยชนะน็อกท้องฟ้าเหนือเทือกเขาถนนธงชัยและดอยอินทนนท์ในค่ำคืนนี้ ไม่ได้มืดมิดเหมือนเช่นเคย แต่มันถูกฉีกกระชากด้วยเส้นสายสีส้มแดงของเปลวเพลิง จากสันดาปท้ายเครื่องยนต์เจ็ตและวิถีกระสุนปืนใหญ่ อากาศที่พุ่งตัดกันไปมาราวกับตาข่ายมรณะ การรบทางอากาศ ดอกไฟที่ดุเดือดที่สุดนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองกำลังระเบิดขึ้นเหนือหลังคาของประเทศไทย ฝูงบินขับไล่ เจ สิบสี่ Vigorous Dragon และ เจ สิบหก Red Eagle ของจีนที่บินละเมิดน่านฟ้าเข้ามาด้วยความโกรธแค้นจากการสูญเสียดาวเทียมยุทธศาสตร์ ได้เปิดฉากยิงขีปนาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยไกล พี แอล สิบห้า แบบ บี วี อาร์ Beyond Visual Range ใส่ฝูงบินป้องกันภัยทางอากาศของเรา ตั้งแต่ระยะไกลกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร เป้าหมายของพวกมันไม่ใช่แค่การครองอากาศ แต่คือการทำลายสถานีเรดาร์บนยอดดอยอินทนนท์ซึ่งเป็นดวงตาเพียงหนึ่งเดียวที่ช่วยชี้เป้าให้จรวด ASAT ของเราทำงานสำเร็จ หากดวงตานี้บอดลง เราจะตกเป็นเป้าของเลเซอร์วงโคจร ดวงอื่นที่จีนอาจส่งมาทดแทนในอนาคต แต่นักบินไทยไม่ได้ขึ้นไปเพื่อเป็นเป้าซ้อมยิง ฝูงบิน เจ็ดร้อยเอ็ด จากสุราษฎร์ธานีที่นำเครื่อง เจ เอ เอส สามสิบเก้า Gripen C D ขึ้นมาวางกำลังโซน่า ได้งัดยุทธวิธีหมาป่าล่าเหยื่อ Wolf Pack Tactics ออกมาใช้ ระบบเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธี Link T ที่เราพัฒนาขึ้นเอง ผสานเข้ากับระบบ Link สิบหก ของเครื่อง เอฟ สิบหก Viper จากตาคลีทำให้เครื่องบินไทยทุกลำมองเห็นสนามรบเป็นภาพเดียวกัน Common Operational Picture เครื่องบิน Gripen ลำหนึ่งทำหน้าที่เป็นเซ็นเซอร์เงียบ โดยการปิดเรดาร์และใช้ระบบตรวจจับความร้อน ไอ อาร์ เอส ที ในการติดตามเป้าหมายข้าศึก เพื่อไม่ให้ ข้าศึกรู้ตัวก่อนจะส่ง
But Article four clearly states we cannot engage extraterrestrial assets within the quadrant.
ข้อมูลเป้าหมายไปให้เครื่องบิน เอฟ สิบ หก ที่บินซุ่มอยู่ในหุบเขาเบื้องล่างเป็นผู้ยิง
Article four is superseded by the Emergency Management Counselor.
ขีปนาวุธ เอ็มหนึ่ง
We have authorization.
สองศูนย์ ซีเจ็ด AMRAAM และ มี ทีเออร์พุ่งทะยานขึ้นจาก
We must emphasize the importance of multilateral cooperation.
หุบเขาเหมือนงูเห่าฉกเหยื่อ เจาะทะลุชั้นเมฆขึ้นไป ปะทะกับฝูงบินจีนที่กำลังชะล่า
Thailand remains steadfast in its commitment to the principle.
ใจเสียงระเบิดตูมตามดังก้องเหนือ
I'm telling you, it was huge, just like that radar dome.
ยอดดอยเศษซากเครื่องบิน เจ สิบสี่ ร่วงหล่นลงสู่ป่าสนเขา
You're exaggerating again, but this curry is amazing.
กลาย เป็นกองเพลิงที่ลุกโชน ท่ามกลางความหนาวเหน็บ นี่คือการตบหน้ามังกรซ้ำสองด้วยยุทธวิธีที่เหนือชั้นกว่า อย่างไรก็ตาม ปริมาณของข้าศึกที่มีมากกว่าทำให้เราต้องตกเป็นฝ่ายรับในบางจังหวะ เครื่องบิน เจ สิบหก ของจีนที่มีสมรรถนะสูงและบรรทุกอาวุธได้มาก พยายามบินฝ่าแนวป้องกันเข้ามาเพื่อทิ้งระเบิดนำวิถีใส่สถานีเรดาร์ กองพันทหารอากาศโยธินและหน่วยคอมมานโด กองทัพอากาศที่ตรึงกำลังอยู่บนยอดดอยอินทนนท์ต้องทำงานหนักที่สุดในชีวิต ระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะใกล้แบบ Star Streak และปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานถูกระดมยิงขึ้นฟ้าเพื่อสกัดกั้นขีปนาวุธร่อน และระเบิดร่อนที่ข้าศึกปล่อยลงมา เสียงปืน ป ต
Pay close attention to the hydraulic governor here.
ดังรั่วเป็นชุดๆ แสงไฟแลบแปลปราบ
It regulates the flow.
สะท้อนกับจานเรดาร์ขนาด
So we monitor the pressure levels during calibration.
ยักษ์ ทหารราบเราต้องสู้รบแทบจะไหลชนไหลกับเจ้าหน้าที่เทคนิคที่กำลังประคองระบบเรดาร์ไม่ให้ล่ม
Exactly. Keep an eye on that readout.
ท่ามกลางสภาพอากาศที่หนาวเย็นและแรงกดดันมหาศาล ทุกคนรู้ดีว่าถ้ายอดดอยนี้แตก ประเทศไทยจะตาบอดสนิท ในขณะที่การรบทางอากาศ
Primary concern, Wolf, is the deployment of these hypersonic missiles.
กำลังนัวเนีย สงครามในมิติที่มอง ไม่เห็น ห รือสงครามสเปกตรัม
They change the strategic calculus entirely.
Spectrum Warfare ก็ทวีความรุนแรงขึ้น
We lost a lot of good people out there.
จีนรู้ว่าพวกเขา เจาะระบบป้องกันของเราด้วยอาวุธปกติยาก
It changes you.
จึงหันมาใช้อาวุธพลังงาน
How did that experience shape your view on conflict today?
Directed Energy Weapon จากภาคพื้น ดินฐานทัพลับของจีนในมณฬยูนนานได้ยิงลำแสงเลเซอร์กำลังสูงขึ้นสู่ท้องฟ้า ไม่ใช่เพื่อทำลาย แต่เพื่อ Dazzling หรือทำให้ตาบอด ดาวเทียมสอดแนม และดาวเทียมสื่อสารของไทยและสหรัฐ ที่โคจรอยู่เหนือภูมิภาคถูกลำแสง เลเซอร์รบกวนเซ็นเซอร์จนภาพขาวโพลน
Here you go, my friend.
หน้าจอในศูนย์ ยุทธการอวกาศเริ่มขาดหายสัญญาณ
A pleasure serving with you. Thank you.
ข้อมูลพิกัด ข้าศึก เริ่มคลาดเคลื่อน
I will wear this with honor.
นี่คือความพยายามที่จะดึงเรากลับไปสู่ยุคหิน ตัดการเชื่อมต่อระหว่างเรากับพันธมิตร และปล่อยให้เราสู้ตามลำพังในความมืด แต่สหรัฐไม่ยอมให้พันธมิตรหลักนอกนาโต้ต้องเผชิญชะตากรรมนั้น กองบัญชาการยุทธการอวกาศสหรัฐ อาร์ Spacecom ตอบโต้
Roger that.
ทันทีด้วย การส่งเครื่องบินสงครามอิเล็กทรอนิกส์
Maintaining orbit at current altitude.
อี เอ สิบแปด จี Growler จากเรือบรรทุกเครื่องบินในทะเลจีนใต้ และเครื่องบิน อี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เอช Compass Call เข้าสู่พื้นที่ขัดแย้ง เครื่องบินเหล่านี้ไม่ได้ยิงกระสุน แต่ยิง คลื่นรบกวน Jamming Signal ที่มีความเข้มข้นสูงเข้าใส่ระบบสื่อสารและเรดาร์ของกองทัพจีน ระบบควบคุมการบินของเครื่อง เจ สิบหก เริ่มรวนเร จรวดนำวิถีที่จีนยิงออกมาเริ่มหลุดล็อกและพุ่งลงดินไปเอง ความได้เปรียบทางอิเล็กทรอนิกส์กลับมาสู่ฝ่ายไทยอีกครั้ง เมื่อนักบินจีนเริ่มตาบอดและหูหนวก พวกเขาจึงตกเป็นเป้าของนักบินไทยที่รอจังหวะเชือดอยู่แล้ว จุดเปลี่ยนของค่ำคืนนี้เกิดขึ้น เมื่อเศษซากของดาวเทียม เทียนกวงลบหนึ่งที่เรายิงทำลายไปก่อนหน้านี้ เริ่มสร้างปัญหาที่คาดไม่ถึง ชิ้นส่วนขยะอวกาศ Space Debris นับหมื่นชิ้นที่กระจายตัวอยู่ในวงโคจรต่ำ เริ่มตกลงสู่ชั้นบรรยากาศเหนือประเทศไทยและจีนตอนใต้ เกิดเป็นฝนดาวตกเทียมที่สวยงามแต่น่าสะพรึงกลัว ชิ้นส่วนโลหะร้อนจัด บางชิ้นพุ่งฝ่าชั้นบรรยากาศลงมาโดยไม่เผาไหม้จนหมด ตกลงใส่พื้นที่ป่าเขา และบ้านเรือนบางส่วน สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนทั้งสองฝั่งพรมแดน แต่มันก็ส่งผลดีในทางยุทธวิธี เพราะเศษซากเหล่านี้สร้างสัญญาณรบกวนเรดาร์ข้าศึก Radar Clutter จำนวนมหาศาล ทำให้จีนไม่สามารถแยกแยะเครื่องบินรบไทยออกจากขยะอวกาศที่กำลังร่วงหล่นได้ เราอาศัยจังหวะชุลมุนนี้ ส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก บินต่ำเลาะร่องเขาเข้าไปใกล้ชายแดน และยิงขีปนาวุธฮาม High Speed Anti-Radiation Missile สวนกลับไปทำลายสถานีเรดาร์ภาคพื้นดินของจีนที่กำลังส่องเลเซอร์รบกวนเรา เสียงระเบิดกัมปนาทดังมาจากฝั่งตรงข้ามชายแดน แสงไฟลุกโชนบนยอดเขาสูงในฝั่งลาวและจีนตอนใต้ ยืนยันว่าดวงตาปีศาจภาคพื้นดินของจีนถูกทำลายลงแล้ว ท้องฟ้าเริ่มกลับมาใสสะอาด สัญญาณดาวเทียมกลับมาเชื่อมต่อได้อีกครั้ง กองทัพอากาศไทย
We initiate the push through this valley choke point.
และพันธมิตรสามารถครอง ความได้เปรียบทางอากาศเหนือ ภาคเหนือได้
Once through, elements will sweep along this ridge towards the primary target.
อย่างเบ็ดเสร็จนักบิน จีนที่เหลือรอดจำ ต้องทิ้งถังน้ำมันสำรอง และบินหนีกลับฐานทัพด้วยความเร็วสูงสุด ทิ้งไว้เพียงร่องรอยความพ่ายแพ้บนน่านฟ้าไทย เมื่อเสียงเครื่องบินเจ็ตเงียบลง สิ่งที่เหลืออยู่คือเสียงหอบหายใจของทหารไทย บนยอดดอยอินทนนท์ พวกเขามองดูจานเรดาร์ที่ยังคงหมุนทำงานอยู่อย่างภาคภูมิใจ แม้ตัวอาคารจะมีรอยกระสุนพรุนไปบ้าง แต่หัวใจของการป้องกันประเทศยังคงเต้นอยู่ เราปกป้องมันไว้ได้ด้วยชีวิต การรบในคืนนี้พิสูจน์ให้เห็นว่า แม้จีนจะมีเทคโนโลยีอวกาศที่ล้ำหน้า แต่เมื่อต้องมาเจอกับยุทธวิธีภาคพื้นดินและอากาศผสมผสานของไทย ที่รู้จักใช้ภูมิประเทศและเทคโนโลยีพันธมิตรให้เป็นประโยชน์ มังกรก็ไม่อาจสู้พญาครุฑในถิ่นของมันได้ แต่ชัยชนะครั้งนี้เป็นเพียงการซื้อเวลา จีนสูญเสียดาวเทียมและเครื่องบินรบไปจำนวนมาก ย่อมไม่ยอมจบง่ายๆ ข่าวกรองล่าสุดระบุว่ากองทัพจรวดจีนกำลังเตรียมการเคลื่อนย้ายฐานยิง ขีปนาวุธข้ามทวีป อาร์ ซี ดี เอ็ม เข้ามาใกล้ชายแดนมากขึ้น และอาจมีการใช้อาวุธที่มีอานุภาพทำลายล้างสูงกว่าเดิมเพื่อล้างอาย สถานการณ์กำลังก้าวเข้าสู่จุดที่อันตรายที่สุด หรือที่เรียกว่าการยกระดับนิวเคลียร์ Nuclear Escalation โลกทั้งใบกำลังกลั้นหายใจมองมาที่ประเทศไทย เพราะการตัดสินใจในก้าวต่อไปของเรา จะเป็นตัวกำหนดว่าสงครามนี้จะจบลงที่โต๊ะเจรจา หรือจบลงด้วยเถ้าถ่านของอารยธรรมมนุษย์ ในห้องบัญชาการกองทัพไทย นายพลระดับสูงกำลังประชุมเครียด แผนการนภาสุรระยะที่สองถูกนำมาพิจารณา มันคือแผนการที่จะไม่เพียงแค่ตั้งรับ แต่เป็นการตัดไฟแต่ต้นลม ด้วยการโจมตีเชิงรุกใส่ฐานปล่อยจรวดในดินแดนข้าศึก หากจำเป็น นี่คือการตัดสินใจที่ยากลำบากที่สุด แต่เพื่อความอยู่รอดของชาติ บางครั้งเราก็ต้องกล้าที่จะเป็นฝ่ายรุกฆาตก่อนที่จะถูกฆ่าเสียเอง เมื่อแสงแรกของรุ่งอรุณสาดส่องลงมากระทบยอดดอยอินทนนท์เผยให้เห็นร่องรอยความเสียหายจากการปะทะเมื่อคืน จานเรดาร์ขนาดยักษ์ยังมีคราบเขมาดินปืนเกาะกลาง แต่ยังคงหมุนกวาดสัญญาณต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เปรียบเสมือนหัวใจของชาติที่ยังคงเต้นอยู่ แม้จะผ่านวิกฤตการณ์เฉียดตายมาหมาดๆแต่ความเงียบสงบในยามเช้านี้เป็นเพียงฉากหน้า เพราะเบื้องหลังฉากนั้น การเจรจาระดับผู้นำที่ตึงเครียดที่สุดในประวัติศาสตร์กำลังดำเนินไป โลกทั้งใบกำลังยืนอยู่บนปากเหวของสงครามนิวเคลียร์ จีนที่สูญเสียหน้าอย่างรุนแรงจากการถูกชาติเล็กๆ อย่างไทยสอย ดาวเทียมร่วงกำลังพิจารณาทางเลือก Samson Samson Option หรือการพังทลายวิหารใส่ทุกคน ด้วยการขู่จะยิงขีปนาวุธข้ามทวีป ดี เอฟ สี่สิบเอ็ด ใส่กรุงเทพ หากไทยไม่ยอมจำนนและส่งมอบเทคโนโลยี ASAT ให้ตรวจสอบ นี่คือการข่มขู่ของอันธพาลที่จนตรอก แต่รัฐบาลไทยในเวลานี้ไม่ใช่รัฐบาลที่ยอมก้มหัวให้ใครอีกต่อไป เราได้ประสานงานลับสุดยอดกับทำเนียบขาว และเพนตากอน สหรัฐอเมริกาตัดสินใจเล่นบทพี่ใหญ่ที่ดุดันที่สุด โดยการเปิดเผยตำแหน่งของเรือดำน้ำนิวเคลียร์ชั้นโอไฮโอจำนวนสองลำ ที่บรรทุกขีปนาวุธไทรเดนตีห้าซึ่งได้ลักลอบเข้ามาลอยลำเงียบเชียบในทะเลจีนใต้และทะเลอันดามัน เป็นการส่งสัญญาณ checkmate ไปยังปักกิ่งว่า หากจีนกล้าแตะต้องไทยด้วยอาวุธนิวเคลียร์แม้แต่ลูกเดียว จีนจะต้องเผชิญกับการตอบโต้แบบล้างโลก Mutually Assured Destruction ภายใน สิบห้า
Move the supplies up to the embankment now.
นาที นอกจากนี้ กองทัพอากาศสหรัฐยังจงใจปล่อยภาพถ่ายดาวเทียมที่แสดงให้เห็นเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน บี ยี่สิบเอ็ด Raider จอดรออยู่ ที่ฐานทัพดิเอโก
You're doing great.
กาเซีย
Just a little longer and we'll be all done.
พร้อมอาวุธ เต็มอัตราศึก เป็นการบอกใบ้ว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศที่จีนภาคภูมิใจนั้น ไร้ความหมายสำหรับพญาอินทรี ท่ามกลางแรงกดดันมหาศาล ไทยได้งัดไม้ตายก้นหีบใบสุดท้ายออกมาวางบนโต๊ะเจรจา เราเปิดเผยข้อมูลลับว่าโครงการนภาสูไม่ได้มีแค่จรวดทำลายดาวเทียมเท่านั้น แต่เราได้พัฒนาเครือข่ายเลเซอร์ภาคพื้นดินแบบ Dazzler Ground Based Laser Dazzler Network ร่วมกับพันธมิตรซึ่งซ่อนตัวอยู่ตามยอดเขาสูงทั่วประเทศ ระบบนี้มีศักยภาพในการทำตาบอดดาวเทียมนำร่องเบดอร์และดาวเทียมสอดแนมทั้งหมดของจีน ที่โคจรผ่านน่านฟ้าอาเซียนได้อย่างถาวร หากจีนตัดสินใจโจมตีไทย เราจะกดปุ่ม Blackout ทันที ซึ่งจะส่งผลให้ระบบเศรษฐกิจ การเดินเรือ และขีปนาวุธของจีนในภูมิภาคนี้กลายเป็นอัมพาต จีนตระหนักดีว่าความเสี่ยงทางเศรษฐกิจ และความมั่นคงจากการสูญเสียดวงตาในอวกาศนั้น สูงเกินกว่าจะแลกกับการทำลายล้างไทยเพียงเพื่อความสะใจ ในที่สุดเวลาสิบนาน ตามเวลาท้องถิ่น สายด่วนจากปักกิ่งก็ดังขึ้น การเจรจายุติศึกอย่างเป็นทางการเกิดขึ้น จีนยอมถอนคำขู่ทางนิวเคลียร์ และระงับการส่งดาวเทียมทหารดวงใหม่เข้าสู่วงโคจรเหนือไทย และกับการที่ไทยและสหรัฐจะไม่เปิดเผยรายละเอียดทางเทคนิคของระบบ ASAT ต่อสาธารณะ เพื่อรักษาหน้าจีน และยอมให้มีการจัดตั้ง คณะกรรมการความมั่นคงอวกาศร่วม Joint Space Security Committee เพื่อป้องกันการเผชิญหน้าในอนาคต นี่คือชัยชนะทางการทูตที่แลกมา ด้วยความแข็งแกร่งทางทหาร เราไม่ได้ชนะเพราะเราขอร้อง แต่เราชนะเพราะเราถือปืนจ่อหัวข้าศึก กลับได้เช่นกัน
We were right there, pinned down by heavy fire.
ผล พวงจากสงคราม สิบสองชั่วโมงเหนือชั้นบรรยากาศ
I pointed right at that bunker
นี้ ได้พลิก โฉมหน้ายุทธศาสตร์
and told Johnson to move.
ชาติของไทยไปตลอดกาล กองทัพอากาศไทยได้รับการยกระดับ และเปลี่ยนชื่อเป็นกองทัพอากาศและอวกาศแห่งราชอาณาจักรไทย Royal Thai Air and Space Force อย่างเป็นทางการ หน่วยงานด้านอวกาศที่เคยเป็นเพียงหน่วยงานวิจัยเล็กๆ ถูกขยายโครงสร้างให้เป็นกองบัญชาการรบ เต็มรูปแบบ งบประมาณมหาศาล ถูกทุ่มลงไปในการพัฒนาระบบเฝ้าระวังอวกาศ เอส เอส เอ และเทคโนโลยีเลเซอร์ ป้องกันประเทศ เราตระหนักแล้วว่า เส้นพรมแดนของไทยไม่ได้สิ้นสุดแค่ท้องฟ้า แต่ยาวไกลออกไปถึงดวงดาว และใครที่ครองอวกาศได้ ผู้นั้นคือผู้ครองสมรภูมิ เศษซากของดาวเทียม เทียนกวง ลบหนึ่งที่ยังคงเผาไหม้ไม่หมด และตกลงมาสู่พื้นโลกบางส่วน ได้ถูกเก็บกู้และนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์กองทัพอากาศ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้ลูกหลานไทยได้รู้ว่าครั้งหนึ่ง บรรพบุรุษของพวกเขาได้ต่อสู้กับมหาอำนาจในสมรภูมิที่สูงที่สุดและเอาชนะมาได้ ชิ้นส่วนโลหะบิดเบี้ยวนั้นไม่ได้เป็นเพียงขยะอวกาศ แต่มันคือเหรียญกล้าหาญของชาติที่ประกาศว่า เอกราชของไทยมิได้มีไว้ให้ใครเหยียบย่ำแม้แต่จากฟากฟ้า ในยามค่ำคืนที่ท้องฟ้ากลับมาใสกระจ่าง ผมยืนมองดวงดาวนับล้านที่ระยิบระยับอยู่เหนือหัว ความรู้สึกของผมเปลี่ยนไปจากเดิม ผมไม่ได้มองมันด้วยความโรแมนติกอีกต่อไป แต่มองมันด้วยความระแวดระวังและภาคภูมิใจ เรารู้ว่าท่ามกลางแสงดาวเหล่านั้น อาจมีภัยคุกคามใหม่ซ่อนอยู่ แต่เราก็รู้เช่นกันว่า เรามีนภาสูรหรืออสูรผู้พิทักษ์น่านฟ้า คอยจ้องมองกลับไปเช่นกัน ไทยได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองและกลายเป็นผู้เล่น ในเกมอวกาศโลกอย่างเต็มตัว เราอาจเป็นประเทศเล็กบนพื้นโลกแต่ในอวกาศ รัศมีของเรานั้นกว้างไกลและน่าเกรงขามไม่แพ้ใคร
We have an unidentified contact at grid reference G three.
ขอสดุดีแด่ทหารกล้าและนักวิทยาศาสตร์ทุกคน ที่ทำงานปิดทองหลัง
Alert all stations.
ภายในโครงการลับนี้ พวกคุณคือผู้ปิดประตูนรกและเปิดประตูสู่อนาคตให้กับลูกหลานไทย ภารกิจพิทักษ์ดวงดาวเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น และเราจะเฝ้าระวังตลอดไป ตราบชั่วฟ้าดินสลาย